มาทำความเข้าใจกันนะคะ กับโปรแกรมสุดพิเศษ โปรแกรม Ulife Subscription นะ เป็นการซื้อสินค้าในราคาที่พิเศษที่สุด แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่มากที่สุดนะคะ ไม่ยากเลยแต่วันนี้จะพาไปดูว่ามันทำงานยังไง อันแรกเลยนะ มาดูเรื่องของส่วนลดก่อนนะคะ คนที่เข้า Subscription เนี่ย จะได้สิ่งที่คุ้มที่สุดอย่างแรกเลยก็คือส่วนลดค่ะ ปกติเนี่ยเวลาเราเป็นสมาชิกเราจะได้ส่วนลด 25% ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้า sub นะคะ เข้า sub นะคะ เข้าเดือนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า VIP ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามเข้าปุ๊บได้เป็น VIP จะเป็น 25% บวกกับ 10% แบบนี้เลยนะคะ ในเดือนที่ 2 นะคะ เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 6 เดือนที่ 7 นะคะ มีการซื้อแบบนี้นะคะ เดือนที่ 1 เดือนที่ 2 3 4 5 6 7 โดยที่แต่ละเดือนเนี่ยเขาบอกว่าขอเพียงแค่ซื้อนะคะ ขั้นต่ำนะคะ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะ 1,500 บาทเนี่ยเขามีการวิจัยมาแล้วว่าคนไทยเราดูแลเฉพาะแค่หมวดเสริมอาหารนะ สุขภาพเนี่ยเกิน 1,500 บาทต่อครัวเรือนไปเรียบร้อยแล้วหลังโควิดนะ เมื่อครบ 6 เดือนนะคะ ในเดือนที่ 7 นะคะ ท่านจะได้รับการอัปเกรดนะคะ ปิ้งนะคะ เป็น 25 บวกกับ 15% ก็คือจากแค่ 10% นะคะ ลดเพิ่มเป็น 15% ทันทีเลยนะ แค่นี้ยังไม่พอนี่ปังแล้วนะ ลดเพิ่ม 15% อ่ะแล้วเดือนต่อๆไปล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนะคะ ขึ้นแท่นเป็น VVIP แล้ว จากเดือนที่ 7 เป็นต้นไป ท่านจะได้รับส่วนลด on top 15% นะคะ สิทธิประโยชน์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์นะ อย่างแรกเลยคือ แต่ก่อนเราอาจจะจำภาพว่า เฮ้ย มันจะต้องเลือกได้แค่ตัวนี้นะ อันนี้จะต้องรับไปตลอดเวลาเลยนะ วันนี้ปลดทุกล็อก เปิดโอกาสทุกรายการค่ะ ทำ subscription แล้วท่านสามารถที่จะรับสินค้าใน subscription เป็นอะไรก็ได้เนี่ยความสุดยอดเลย มากี่พาร์ทล็อกเบอร์กี้นะคะ โปรตีนกลูตาไฟเบอร์ คอลลาเจน ไลฟ์เซนเชียลแม้กระทั่งนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำแร่น้ำด่างนะคะ หรืออาหารน้องหมาน้องแมว Life Made นะคะ หรือว่าจะเป็น โอเมกแคลแม็กอาวิองส์นะคะออร่าบูสเตอร์โลชั่นเซรั่มวันใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านชอบที่นกพูดมาเมื่อกี้ยังไม่หมดยังมีอีกเยอะมากเลย อย่างที่สองเลย ส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือน ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนจะกี่ลังเราไม่หวั่น เราส่งฟรีให้ไม่คิดค่าส่งสุดยอดไหมไม่คิดค่าส่งนี่คือสุดยอดมากนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปดูหุยของถูกจังเลยนะ แต่พอไปดูราคาดูถูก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 เสร็จเลือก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 บวกค่าส่งเสร็จแพงกว่าไปซื้อหน้าบ้านอีกนะคะ มาดูอันสุดท้ายอันนี้เลิศมากนะคะ ก็คือว่า อ้าวแล้วถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วอะเราก็ต้องมารับงี้ทุกเดือนเลยเหรอไม่ใช่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนสินค้า เดือนนี้นะคะ สมมุติว่านี่เป็นเดือนเดือน 6 สมมุติเดือน 6 นะ คุณรับเป็นคอลลาเจน2กล่องนะคะ อุ๊ยเดือน 6 คอลลาเจน 2 กล่อง แหมเดือน 7 อยากจะรับเพิ่ม อยากจะกินกูต้าซะบ้างแล้ว ก็เดือน 7 นะคะ ท่านก็มารับเป็นคอลลาเจน 2 กล่องเหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็ขอเพิ่มนะคะ กลูต้าเป็น 1 อย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็อุ๊ยเดือน 8 อยากจะเปลี่ยนอีกนะคะ ก็เปลี่ยนได้นะคะ ก็เป็นสมมุติว่างั้นอุ๊ยตายแล้วชอบกลูต้า ขอเป็นกลูต้า 3 เลยได้ไหม คอลลาเจนเหมือนกับว่าอุ๊ยแอบลืมกินนะคะ คอลลาเจนเหลือเป็น 1 กล่องก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่การทานที่ดีนะคะ ถ้าเป็นเสริมอาหารก็จะแนะนำว่าให้ทานเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่องนะ ใครที่จะเปลี่ยนสินค้านะคะ ให้โทรนะคะ หรือแจ้งนะคะ ทาง LINE OA นะคะ ของบริษัทนะคะ ก็คือเป็นแอดนะคะ Ulife Space แบบนี้นะคะ เข้าไปนะคะ ก่อน 5 วัน ก่อนตัดบัตรนะคะ เช่นนะคะ สมมติท่านเลือกตัดบัตรนะคะ หรือเลือกชำระก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยววิธีการชำระมีหลายแบบนะ เลือกตัดบัตรหรือเลือกชำระวันที่ 15 อย่างเงี้ยนะคะ วันที่ 8 วันที่ 9 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็คุยกับ LINE นะคะ ให้เรียบร้อย LINE ของบริษัทนะคะ ว่าขอเปลี่ยนสินค้าง่ายมากๆเลยค่ะ แบบต่อไปก็คือเรื่องของการชำระเงินค่ะนะคะ หลายคนมีความกังวลมากนะคะ แล้วเราก็รู้ดีค่ะว่า subscription ที่ดีที่สุดนะ จะต้องมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการชำระเงินได้ เพราะฉะนั้นเรามาด้วยอันแรกเลยค่ะ เราตามใจคุณค่ะ เพิ่มรอบตัดเงินหรือเพิ่มรอบชำระให้กับท่านได้ เลือกมากสุดถึง 5 รอบนะ ได้แก่วันที่ 5 วันที่ 10 วันที่ 15 วันที่ 20 และวันที่ 25 นะ เอาที่ท่านสะดวกเลย เพราะหลายท่านเนี่ยก็จะมีการบริหารเงินในการที่จะ บริหารบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ต่างๆ ท่านก็สามารถเลือกวันได้นะคะ และอันนี้เลยค่ะที่ปังที่สุดเลยคือสามารถเลือกชำระได้ 3 แบบนะคะ สำหรับท่านนะคะที่ต้องการนะคะ ตัดบัตรเครดิตนะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปรวมเป็นยอดสะสมคะแนนในบัตรได้นะคะ ก็สามารถที่ชำระผ่านบัตรเครดิต ซึ่งวิธีนี้จะสะดวกที่สุดเลยเนาะ เพราะว่าถึงเวลาปุ๊บของส่งตัดปุ๊บไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำ วิธีการทำรายการใหม่อีกนะคะ หรือท่านจะสามารถตัดเป็นบัตรเดบิตก็ได้นะคะสำหรับบางท่านที่มีเป็นบัตรเดบิตนะคะ หรือท่านใดไม่มีบัตรแต่อยากจะสะดวกนะคะ ตัดให้มัน ตัดไปเลยเป็นเดือนๆนะคะ ก็หักผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เหมือนกันนะคะ และยืดหยุ่นสุดๆนะคะ แบบสุดท้ายก็คือว่าโอ้แบบว่า ไม่มีทางบัตรไม่มีอะไรหรือว่าอาจจะยังไม่ได้สะดวกนะคะ ที่จะให้บัตรก็สามารถที่จะเลือกชำระได้ด้วยตัวเองนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะ บริษัทก็จะส่งลิงก์ไปให้นะคะ แล้วท่านก็สามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วก็ชำระได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดอีกนะคะ เมื่อกี้คือเรื่องของส่วนลดนะคะสะสมแต้มสะสมยังไง เอาง่ายๆก่อน เข้ามาเดือนที่ 1 เข้ามาเดือนที่ 2 เข้ามาเดือนที่ 3 นะคะ ขอให้ท่านนะคะ ข้อแรกเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะมียอดซื้อนะคะ เดือนละ 3,000 บาท 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุณก็จะเข้าโปรแกรม รับจุกๆนี่แหละค่ะ โปรแกรมรับจุกๆนะ พูดกันง่ายๆเลยก็คือโปรแกรมสะสมยอด แลกของรางวัล โอ้โห ดีจังเลยนะคะ สะสมยังไง ดูเดือนที่1ค่ะ สมมุติว่าเดือนที่1นะเข้ามาก่อน 3,000 ยังไม่รู้แหมจะยังไงของเธอโอเคไหมเข้ามาลองใช้ก่อนนะคะ อุ๊ย เดือนต่อไป เอ๊ะ ของดี แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพ อยากจะดูแลตัวเอง หรือว่าจากสินค้าต่างๆเพิ่มเติมนะคะ อุ๊ย ปรากฏเดือนนี้ซื้อไปเลยค่ะ 10,000 นะคะ เดือนที่3นะคะ อ๋อ มีบางอย่างหมดพอดีนะคะ บางอย่างต้องทานต่อนะ มีการสับเปลี่ยนสินค้าบางตัวอาจจะมาซื้อที่ 5,000 แบบนี้นะคะ เขาก็จะมาดูเลยค่ะ โอ้ เนี่ยเกิน 3,000 ทุกเดือนเลยนะ เข้าสับเกิน 3,000 ทุกเดือนเลย รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 18,000 บาท ถูกไหม 3 เดือนรวมกันแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาดูในนี้ค่ะว่า ตรง 18,000 บาทเนี่ยนะคะ ก็จะมาตกอยู่ตรงช่องนี้ค่ะ ว้าวนะคะ ท่านก็จะได้รับนะคะ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ค่ะ ฟรีไปเลยค่ะ 1,800 บาท แล้วก็เลือกเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆแล้ว subscription นะคะ ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นลับนะคะ ให้เฉพาะคนที่มีโค้ด subscription เท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีการลุ้นโชคลุ้นรางวัลไปเที่ยวปูซานฟรีอีกนะคะ แล้วก็จะยังมีสิทธิพิเศษลับๆที่พิเศษเฉพาะคน subscription ในอนาคตอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาคอยต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เราเข้าใจสิทธิประโยชน์เรามากขึ้น แล้วก็สำคัญที่สุด อย่าลืมเข้าสับกันเยอะๆนะคะ